ในไลฟ์สด <laughs> ตอนเย็นเราก็ไลฟ์สดทางแอปแอปดำ พูดเรื่องสุขภาพ เดี๋ยวเราจะใช้ YouTube อีกช่องหนึ่ง เพื่อที่จะ ถ่ายทอดสด ไปพร้อมกันกับแอปดำได้ เหลืออีกสองนาทีจะหมดเวลาแล้ว สรุป ว่าเราได้เป็นชาวพุทธกันเมื่อไหร่ สิ่งอื่นยังไม่ได้สำคัญอะไรมากแค่เราเป็นชาวพุทธ นับถือพุทธศาสนาจริงหรือเปล่า เพราะที่ที่พูดมาถึงว่าตอนที่เราเป็นเด็ก เราก็อยู่วัดมาเราก็นึกว่าเราเป็นชาวพุทธ เราสวดมนต์ได้ ท่องนะท่องธรรมะได้ สอบธรรมะก็ได้ ธรรมศึกษาชั้นตรีเราสอบได้ตอนอยู่มศสาม เพราะเราประมวลความรู้ทั้งหมดที่เราอยู่ เราไม่ได้อ่านหนังสือเรียนไปอ่านหนังสือธรรมะนู่นนี่นั่นนะ มาสอบ ได้ วิชาหนึ่งวิชาสุดท้าย ในการสอบ คือวิชา เบญจศีลเบญจธรรม เราไม่รู้ด้วยมันมีวิชานี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถามหลวงพี่กองงานเลขา ถามว่า พรุ่งนี้สอบอะไร หลวงพี่บอกว่าวิชาเบญจศีลเบญจธรรมเอ้าคืออะไร ก็ศีลห้าธรรมห้า แล้วไม่รู้ไม่ไม่รู้ยังไง ศีลห้าก็คือปาณาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาอะไรเนี่ย ธรรมห้าก็คือ เอที่ไม่มีเมตตาการุณไม่ อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลย เสร็จแล้วก็ถามหลวงพี่ว่าเอาแล้วจะไปหาข้อมูลที่ไหนจะไปอ่านหนังสืออะไร หลวงพี่บอกว่ามีหนังสืออยู่เล่มเดียว <laughs> หยิบมาให้เรา หนังสือเบญจศีลเบญจธรรม พอดีวันนั้นก็หลวงพี่ปัจจุบันนี้ก็เป็นสมภารอยู่วัดยกบัตร เขา ต้องไป ไปค้างอยู่ที่นั่น เพราะเราอยู่ที่วัดที่สอบนักธรรม ไปค้างอยู่ที่นั่นเสร็จแล้วเราก็อ่านหนังสือ อ่านหนังสือก่อน มันมีอยู่ประมาณสามสิบหน้า อ่าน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 เสร็จ